ใส่ใส่ โดนโดนครับ โดนครับ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยกินเบาๆ กินเบาๆ กินเบาๆมีสู้มีสู้อะไรวะ อย่าหลุดนะ ขึ้นมาดูดิอุ้ยปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นอุ้ยมีสู้มีสู้ มีสู้ โอ้โห มาแล้วครับไซโลครับนะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับสวัสดีพี่น้องนานานักปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ เจอกันในช่อง Fishing Man คอคนเย่อคันนะครับ มีโอกาสได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับที่อุตรดิตถ์นะครับก็ วันนี้ เลยถือโอกาส เอาเหยื่อมาเทสนะครับที่ ตอนแรกเนี่ยมันมีบ่อที่เขาเปิดให้ตกนะครับ ว่าจะเอาลองลองเอาเหยื่อมาเทสนะครับเหยื่อลงวิน พอดีว่าอ่าบ่อที่เขาเปิดให้ตกนะครับเขาปิดไปแล้ว เขาจะเปิดอีกทีตอนปีใหม่ครับ ก็เลยต้องเอามาเทสที่บ่อส่วนตัวของตัวเองนะครับก็มีปล่อยปลาทั้งปลาเก่าปลาใหม่ครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อกันครับ ที่หลังบ้านเลยนะครับ บ่อนี้นะครับอันนี้บ่อขุดใหม่เพิ่งปล่อยปลาปลาเล็กอยู่นะครับ นู้นครับจะไปลงเทสดูบ่อนู้นนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อของตาครับบ่อเก่าเป็น เป็นสิบปีแล้วครับ ก็ ไม่ได้ปล่อยเยอะนะครับปลา เป็นปลาเก่าค้างบ่อเขา เขาก็ลงขายลงแหกินกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองเทสเหยื่อดูวันนี้ ว่าจะ ใช้ได้ผลหรือเปล่า อุ๊ย กบแน่เลย นี่นะครับ ก็ลองเอาเหยื่อลงวินมาเทสที่บ่อดูนะครับ มาลองดูว่าจะพอมีตัวกินหรือเปล่านะครับ ผิดแผนนิดนึงบ่อที่เขาเปิดตกมันปิดนะครับก็เลยต้อง มาตกบ่อ ของตัวเองนะครับ ลองเทสเหยื่อดู อุปกรณ์ก็เตรียมมาแล้วครับเบ็ดคันเดียวนะครับ เอานี้ก่อนมันเหลือ เหยื่อเก่านะครับ มาลองลุ้นดู เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มีปลาเก๋าค้างครับ ปลาจีน ปลายี่สก มีหมดทุกอย่าง จะจะโดนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับวันนี้ เบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ถ้าโดนตัวใหญ่ น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดึง อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าประมาณ เจ็ดขีดประมาณนี้แหละครับ ยังไม่ถึงโลครับไซส์นี้ โอ้นี่ มันกินสองตัวครับ ปลาขีกมาตัวนึง ไซส์ไซส์ โอ้ ไซส์สวยเลยครับ เกือบโลครับนะฮะใหญ่กว่าฝ่ามือ เกือบโลได้ครับ เหยื่อเขาใช้ได้เลยครับ เยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวมาลุ้นว่าดูปลาอื่นจะกินไหมครับ มีอาการมีอาการ เอาแล้วเอาแล้ว สายสายเริ่มตึงครับ น่าจะติด น่าจะติด ไม่สิ เฮ้ยปลาอะไรวะ กินเบาๆ กินเบาๆ กินเบาๆมีสู้มีสู้อะไรวะ อย่าหลุดนะ ขึ้นมาดูดิอุ้ยปลานิลปลานิลปลานิลอุ้ยมีสู้มีสู้ มีสู้ อุ้ยปลานิลใหญ่ โอ้โห มาแล้วครับไซโลครับนะ โอ้โห เบลอเลยไซโลเลยครับ มืดไปหน่อย เออ สวยอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับเหยื่อปกติ ปลาบ่อนี้มาตกทีไรไม่ค่อยจะกินเหยื่อนะครับ ส่วนมากจะ ลงแหกันเลย อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับเหยื่อใช้ได้เลยครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กนะครับ ปล่อยไป ให้มันโตก่อนครับ แล้วเอาอะไรอะไรมีตึงมีตึง มีตึง อุ้ยมีตึง มีตึง เกี่ยวข้างมาหรือเปล่า เทียนหรือเปล่า เกี่ยวมาสองปอครับ เลยหนัก โอ้ไซส์ใช้ได้เลยครับ สวยงาม อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้อันนี้ ขึ้นแล้ว ไอ้โลครับ ใหญ่มาก สุดยอด เดี๋ยวเหยื่อจะหมดแล้วครับที่ผสมไว้ ตกอีกสักไม้ก็น่าจะพอครับได้กับข้าวแล้ว ลองมาเทสเหยื่อให้นานาได้ดูนะครับเพราะเหยื่อถือว่าโอเคนะครับปลากินอยู่ ตกมานี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าครับช่วงเช้านะครับ โอ๊ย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  โอ๊ยครับ น่าจะปลานิลนะ ปลานิลครับ โอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ สามสี่สี่ขีดสามขีดสี่ขีด มีอาการแล้วครับ ปลาเล็กหรือเปล่า ไม่ค่อยติด ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก ไม่เล็กอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ อุ้ยปลานิลครับ โอ้โหเหยื่อใช้ได้ครับ โอ้โห ไซโลครับ นะ ครับนะนะก็ผลงานวันนี้นะครับเอาเหยื่อลุงวินมาเทส อันนี้เป็นบ่อส่วนตัวครับบ่อหลังบ้าน ก็ตอนแรกมีบ่อที่เขาเปิดตกอยู่ว่าจะเอามาเทสที่นี่นะครับว่าจะมัน จะกินเหยื่อ แบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอดีเขาปิดพอดีครับ เขาจะเปิดอีกทีตอนปีใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ไปตกครับลองก็เลยลองเอามาเทส บ่อของตัวเองดูนะครับ ก็มีปลานิลมาครับ ก็ โอเคอยู่นะครับเหยื่อถือว่ากินอยู่ใช้ได้อยู่ ปกติ บ่อเนี้ย มาตกก็ ปลาจะไม่ค่อยกินนะครับส่วนมากจะลงแหลงข่ายกินกันมากกว่าครับ นี้ก็ หน้าฝนน้ำมันขึ้นมาครับลอกใหม่น้ำมันขึ้นมา ก็มีตัวกินอยู่นะครับเดี๋ยวดูผลงานวันนี้นะครับตกประมาณชั่วโมงกว่าครับ เบ็ดคันเดียวเอามาเทส ก็ พอได้กับข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน เหยื่อที่ผสมไว้ก็หมดแล้วก็ พอแล้วครับ ปลากินอีกแล้วปลากินอีกแล้ว ปลากินอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานดีกว่าครับ ใส่กระชังไว้บ่อนี้ นี่ครับ โบโบ ก็โอเคอยู่พอได้เผานะครับไซส์เผาเลย มีไซส์โล ไซส์เกือบโลนะครับประมาณนี้ สี่ หกแต้มก็ตัวเล็กก็ปล่อยคืนไปหมดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ พอได้เผาเลยครับ เป้งเป้งโบโบเลยครับ โอเคครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับก็ตกแบบชิวๆเอาเหยื่อมาเทสดูนะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ มันปลากินแล้ว โอ้ กดแล้วคันนี้กด สายหย่อนไปแล้วติดไหม ติดติดอยู่วะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับ โอเคครับ พอได้กับข้าวแล้วครับ ไปเก็บของขึ้นบ้านไปทำปลากินดีกว่าครับใช้เผาใช้เผา อู้นี่นะครับ ตัวเบลอ
Fishing man.